เราพูดถึงกระบวนการของการ เปิดสวิตช์ความสำเร็จ หมายถึงการถอดวงจรของความเป็นสุดยอดมนุษย์ สมัยนี้เขาเรียกว่าเป็นซูเปอร์ฮีโร่ หรือว่าพวกเราอเวนเจอร์ หรือบางคนอาจจะบอกว่าเป็นด็อกเตอร์สเตรนจจอมเวทที่กำลัง ร่ายเวทมนต์เพื่อเชื่อมโยงกับ ความเป็น สุดยอดมนุษย์ในตัวเอง ซึ่งมันเป็นจุดเริ่มต้นของการเกิดใหม่ทางจิตวิญญาณ ที่เราจะใช้กฎแห่งแรงดึงดูด The Law of Attraction ให้ประสบความสำเร็จ ซึ่งนั่นหมายถึงการสั่นสะเทือนอานุภาพของพระเจ้าในตัวเรา วิธีการทางวิทยาศาสตร์เนี่ย มันเป็นวิธีที่ทำให้เราสามารถค้นพบ ศักยภาพเร้นลับของตัวเราเองได้ นั่นหมายถึงการ ถอด implant วงจรของความเป็นสุดยอดมนุษย์ วิธีการ warp code ที่เรียกว่า Infinity Code ถอดรหัสของความมหัศจรรย์ของจิตใต้สำนึก และ เชื่อมโยงกับความเป็นไปได้ในทุกๆเวอร์ชัน ที่จะทำให้เราสามารถใช้ชีวิตในเวอร์ชันที่ดีที่สุด ซึ่งเริ่มต้นจาก การค้นพบศักยภาพอันลึกลับของจิตใต้สำนึก พร้อมหรือยังล่ะ ที่จะเชื่อมรหัสของความสำเร็จ พวกเราพร้อมหรือยัง ที่จะลิขิตชะตาชีวิตของตัวเราเอง และนี่คือกระบวนการของการ warp code วิทยาศาสตร์ของความตื่นรู้ทางจิตวิญญาณ ที่ทำให้เราค้นพบความเป็นสุดยอดมนุษย์ในตัวเราได้อย่าง แท้จริง